สวัสดีตอนที่เราเจอกันเฟสอ่ะเฟส สวัสดีครับดีตอนที่เราพบกันสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี อ้าว ฝั่งนี้ค่ะเฟส มือซ้ายเฟส ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้าส่งยิ้มด้วย ส่งยิ้มด้วยค่ะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ